คัมภีร์คอฟฟี่เป็น กาแฟเพื่อสุขภาพสารสกัดเด่นนะครับ ส่วนประกอบก็มีงาดำ เซซามิน ช่วยป้องกันโรคข้อเสื่อมช่วยเสริมสร้างกระดูกนะครับแล้วก็มีมะขามป้อมช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มีโกจิเบอรี่ช่วยบำรุงสายตามีสาร ต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็มี เจียวกูหลานนะครับช่วยลดความดัน และช่วยลดไขมันในเลือดนะครับแล้วก็มีเห็ดหลินจือ ช่วยบำรุงหัวใจด้วยนะครับ นี่เป็นกาแฟที่ทำมาจากกาแฟอาราบิก้าแท้ 100% ครับเป็นกาแฟของพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ครับชื่อกาแฟว่า กาแฟคัมภีร์คอฟฟี่ครับซึ่งมีจำหน่ายอยู่ที่เพจของ Pananchita ครับ by Pattaraporn ซึ่ง มีลิงก์นะครับแปะไว้ที่ด้านล่างของ คลิปนี้นะครับก็ติดตามได้นะครับท่านใดสนใจก็นะสามารถที่จะสั่งซื้อกันได้เลย ไปที่เพจนะครับเพจ Pananchita by Pattaraporn นะครับ